ตอนนี้เรากำลังเข้าเส้นไทรน้อยนะครับสักครู่หนึ่งเราจะเดินทางต่อไปก็จะเข้าไปในหมู่บ้านไทรน้อยเราจะไปบริจาคของครับวันนี้พวกเราก็มากับรถขนขยะนะครับแล้วก็มากันหลายชีวิต ทั้งหมด 19 ชีวิตนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารมาร่วมด้วยกันนะครับเราจะเดินทางไปเพื่อจะไป มอบถุงยังชีพประมาณ600ถุงนะครับให้กับคนที่อยู่ลึกๆข้างใน สองข้างทางที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็น เกาะถนนนะครับเป็นข้างๆครับ อันนี้รถ นะครับ
ก็จะมีเราตั้งกองไว้อะค่ะก็มีคนที่เขาช่วยบริจาค แล้วก็เราก็ไปซื้อของกันเอง ก็ได้ของก็ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเรารู้ว่า
กินข้าวกันหรือยัง
เราไปทำกล้องไกลกล้องเป็นอะไรอะค่ะถ่ายภาพไม่ได้เลยต้องไปหาที่มืดๆทำหน่อยมองไม่เห็น
ก่อนนี่ไง
เลยอดถ่ายภาพเลยดูสิ
มีคนลงป่ะ
เดี๋ยว
ไม่ยากมันจะระเบียบมันเลย
มันเขาไม่ไปอ่ะไม่มามันมา
ติดได้ไงเตอร์
นะ
ติดวิญญาณ นะ
ใครว่าหล่อจัง
บ้านค่ะ สบายดี ไม่สบายเลยปะ
แห้งอย่างเลย ทะเลนี่ว่า
คลื่นดูคลื่น อยากคลื่น
มืดมองไม่เห็น
เดี๋ยวเมื่อยแป๊บนึง
โอเค
ให้พี่ช่วยถ่ายให้หน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่แอร์เราถ่าย กัน
พี่ไปยืนให้หมดแล้วเดี๋ยวก็ถ่าย เล่นเป็นแบบไม่เล่นเป็น ที่บ้านเคยมี